วิธีล้าง รูอัดเม็ดไม่ให้ตันนะคะ
เอาไว้ที่ก็ได้ครับ
โดยไม่ต้องใช้น้ำล้างนะคะ ลูกค้าสักครู่ช่างสำราญจะทำให้ดูนะคะ ใช้รำหยาบล้างรูแบบนี้นะคะ เนี่ยวิธีล้างรูง่ายๆ
ก็ประมาณนี้ก็จะโล่งพี่ มันก็จะมองเห็นพื้นเนาะ
แว่นมัน
ครับ มันก็จะมองโล่งไปข้างล่าง แต่ว่าตัวที่ติดอยู่มันก็ไม่แน่น ยกเว้นว่าเราอัดแล้วไม่ไล่แบบนี้มันก็จะรอบหลังมันจะ
เพราะเป็นรำ จะตัน
ตัน แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกหน้าแว่นขนาดนี้มันไล่ได้อยู่
วิธีล้างรู วิธีล้างรูง่ายๆนะคะ ลูกค้าเนี่ยเม็ดที่อยู่ในหน้าแว่นก็จะกระเด็นออกแบบนี้นะคะ ไม่ต้องใช้น้ำล้างนะคะ ใช้รำหยาบล้างรูง่ายๆเลยนะคะ หลังการอัดเม็ดทุกครั้ง
แต่ออกดีครับ มีไอตัวแกลบดำช่วยอย่างนี้
จ้ะ เราต้องล้างรูไว้นะคะ เพราะว่า
ไล่เร็ว
มันมีความร้อนอยู่ในตัวมันจะแน่น มันจะติดรูจะตันได้ เพราะฉะนั้นเรา
น้ำ
หลังการอัดทุกครั้งเราล้างรูไว้เลยนะคะ โดยใช้รำหยาบนะคะ ลูกค้า
ล้างในถังเลยครับ
จ้ะนี่ไง ตัวที่อยู่ในหน้าแว่นก็จะกระเด็นออกแบบนี้นะคะ
แต่พี่เปลี่ยนสาย
โอเคค่ะ